เฮาก็คุยย้ำเตือนกันอยู่เสมอในความศรัทธา ถ้าจะศรัทธาจะมีความเชื่อ เอ่อขอให้ศรัทธา ในคำธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เฮ็ดให้เจ้าของพ้นทุกข์ได้ อย่าไปศรัทธาในบุคคลอย่าไปศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ที่เคยมีมาก่อนในความเข้าใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสิ ดลบันดาลความสุขความทุกข์ให้เจ้าของได้ ดลบันดาลทรัพย์สมบัตินั่นนี่ให้เจ้าของได้ บ่มีจักอย่างบ่มี เลยล่ะอันใดก็สร้างบ่อาจสามารถสิดลบันดาล สุขทุกข์ให้ผู้ใดได้นอกจากการกระทำของเจ้าของเอง <coughs> ฉะนั้นจงฝึกหัดศึกษาในมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตอาชีโววายาโมสติและสมาธิ เนี่ยให้ยึดหลักนี้เป็นเครื่องดำเนินชีวิต ฉะนั้นในความศรัทธาทั้งหลาย <coughs> ขอให้ศรัทธาแนวทางที่สิเฮ็ดให้เจ้าของเองพ้นทุกข์ บ่แม่นไปศรัทธาว่าบุคคลผู้อื่นสิให้พ้นทุกข์ได้ ให้คิดเบิ่งตามความเป็นจริง คนแต่ละคนแต่ละคน เคยไปหาซื้อเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายมาไว้อธิษฐานขอนั่นขอนี่มาพอแห้งนั่นล่ะมันก็เสียเงินซ้ำ เออเสียเงินเสียความคิดไปในทางสัมมาทิฏฐิด้วยซ้ำฉะนั้นจงศรัทธามรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตและหนทางการดำเนินจิตพร้อม เออเฮ็ดให้เจ้าของพ้นทุกข์ได้ <coughs> หลายๆอย่างที่เฮาฮู้เห็นมาเออ จะ คิดว่าจังใดจังคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเหล่านั้น เออผีสางนางไม้เทวดาพญานาคพญาครุฑพญาหยังก็แล้วแต่ เออสิไปดลบันดาล เงินทองให้คนได้ สิไปดลบันดาลยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งนั่นนี่ให้คนได้ คิดถึงความเป็นจริงตัวนี้ไผก็เคยขอมาแล้ว ตั้งแต่หมามันก็ยังขอเป็นเนาะ มันก็ยังบ่ได้ได้ <laughs> ภาษาหยังกับคน นั่นแหละให้ศึกษาโดยละเอียดธรรมะคำสั่งสอนพระพุทธเจ้ากว่าสิเกิดมาพบมาพ้อแล้ว ตั้งใจลองเพิ่งศึกหัดศึกษาคักๆคิดถึงความเป็นจริงในประสบการณ์จริงของเจ้าของ ไปหาสถานที่นั่นสถานที่นี่ เขาซาเขาลือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลอันนั้นให้อันนี้ให้ถูกเลขให้ถูกให้ความร่ำรวย เอ่อขอยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งการงานเนี่ยเจ้าของเป็นผู้ไปแสวงหาเอาคักๆยังว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ดลบันดาลให้อยู่ <coughs> นั่นแหละ ถ้าเข้าใจคำว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตนสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม แล้วก็พิจารณาใน มรรคมีองค์แปดแล้วสิเข้าใจเมื่อเข้าใจก็เดินตามทางนั้นแหละ มันเป็นหนทางให้เจ้าของพ้นทุกข์เอง พ้นจากการเกิด พ้นจาก ความคิดปรุงแต่งที่เฮ็ดให้เจ้าของ กังวลและเร่าร้อนนั่นเอง จังว่ามันก็ถ้าเฮาศึกษาดีแล้ว เข้าใจวิถีแนวทางแล้วก็ละออกเสียการกระทำเก่าๆที่เคยมีมาก่อนหาทาแป้งต้นไม้ ทาแป้งกบทาแป้งเขียดขี้คันคาก เอาหงายท้องมันขึ้นเต่านั่น <laughs> เอาเบิด เอามาเพื่อจังใดความโลภของคนเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างเด้ นะ เออ นั่นแหละจังว่า ถ้าจะพ้นโดยแท้จริงนั่นให้ศึกษาแนวทางการ พ้นทุกข์ของเจ้าของเอง ก็คือมรรคมีองค์แปดนั่นเองถ้าศรัทธานั่น <coughs> ก็ขอให้ศรัทธา หนทางที่ทำให้ตัวเองนั่นพ้นทุกข์พ้นจากความเกิดพ้นจากความคิดต่างๆที่ยึดมั่นถือมั่นเร่าร้อนกังวล เจ้าของเป็นผู้เดินเองเจ้าของก็พ้นเองนะ บ่มีผู้อื่นพ้นให้ได้ดอกนะ เออถ้าพ้นให้ได้พระพุทธเจ้าเฮ็ดแล้ว จังว่าทุกๆคนวิธีที่แนวทางที่เฮ็ดให้บ่คิดมากฟุ้งซ่านและกังวล ก็ลองคิดถึงพระพุทโธนี่แหละไว้ <coughs> ถ้ามีเวลานั่งก็นึกนึกถึงลมหายใจกับคำบริกรรมตีคู่กัน คิดถึงพุทโธแล้วบ่เร่าร้อนเด้ พุทโธพุทโธไปเลยถ้าไปคิดถึงอันเรื่องหาเงินเดี๋ยวเร่าร้อนลดละ ถ้าไปคิดถึงเรื่องคนผู้นั้นผู้นี้ก็เร่าร้อนขึ้นมากังวลขึ้นมาทันที คิดถึงบุคคลที่รักก็กังวลเร่าร้อนคนที่เกลียดก็กังวลเร่าร้อนคือกันล่ะ เออ ลองคิดถึงพุทโธเบิ่งดูมันสิกังวลหม้องใดวะ เอาเวลาคิดถึงพุทธเจ้าดีกว่าแต่คิดถึงผู้อื่นมัน มันกังวล คิดถึงพระพุทโธละไว้ <coughs> วิธีเปรียบเทียบง่ายๆสิยากเอารูปพระพุทธเจ้ามาเบิ่งกับเอารูปบุคคลที่รักหรือเกลียดมาเบิ่งลองเบิ่งดู เออ ส่ำนั้นมันก็ล้วนขึ้นมาแล้วทั้งในใจของเอง คิดถึงคนที่ฮักมันก็คิดปรุงแต่งไปในความห่วงความอาลัยความหวังดีนั่นแหละ ความหวังดีทั้งหลายก็กลับมาทำลายตัวเองแหละ คิดถึงบุคคลที่เกลียดก็หังคักแล้วหังสูนขึ้นหังทำลายเจ้าของเองคักกว่าเก่าอีก แต่คิดถึงพระพุทโธเด้ถึงพระพุทธเจ้าพระสงฆ์เด้คิดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเด้ มันก็ระงับดับความกังวลเร่าร้อนของเจ้าของได้ในระดับหนึ่งนั่นแหละ อาเถนาสักวันหนึ่งจะมันก็สิค่อยๆลู่เข้าไปเองนั่นแหละ อาศัยการคิด คิดหยังก็คิดถึงหม่องมันสิสบายใจนั่นเองคือพุทโธนั่นแหละ เว้าย้อนเก่าแล้วบ่เว้าใหม่หรอก <laughs> เปลี่ยนคำเว้านี่จักหน่อยซื่อๆ นั่นแหละถ้าเฮาคิดถึงบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งในคนที่รู้จักที่รักและที่เกลียดเร่าร้อนกังวลขึ้นมาทันที ถ้าเฮานึกถึงพุทโธพุทโธพุทโธไว้มันบ่ได้เร่าร้อนบ่ได้กังวลหยังเด้ เออ สักวันหนึ่งเฮาก็ตามหาตัวเองพ้อนะผู้รู้ก็เป็นไผก็เจ้าของเองผู้ตื่นผู้เบิกบานก็เจ้าของเองแต่ถ้ามันรู้มันก็ตื่นเท่านั้นแหละ เออส่วนมากมันบ่ทันได้ตื่นมันมีแต่หลับ เนาะยายศิลป์ <laughs> เออเป็นซั่นแหละ เดี๋ยวคำใดตื่นแล้ววะ เด้โอ้ซื่นแล้วเว้ย <laughs> ตื่นซื่นแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ทุกคนกลับไปก็ไปตั้งจิตเจตนาในการสมาทานศีลตัวเองเด้อ แล้วก็กำหนดเวลาไว้นำจะให้มันเสียสัจจะในตัวเองเสียความซื่อสัตย์กับเจ้าของเอง ถ้าสิเอาฮอดตีห้าหกโมงเช้าก็แล้วแต่ เออ ตั้งจิตเจตนาขึ้นมาแล้วมันก็เป็นของมันเองบ่แห้งแล้วล่ะแล้วก็ให้มั่นใจ เออบ่มั่นใจสิไปไสมันสินอนบ่แห้งแล้ว บ่ได้ไปหาขาปูขาปลาขาคนเพราะว่าแห้งหรอก บ่ได้ไปหาลักของไผตัวบ่ได้ไปคิดผิดประพฤติผิดกับไผ บ่ได้ไปตั๋วไผบ่ได้กินเหล้าเมายากับไผเนี่ยมันก็เป็นศีลแล้ว <coughs> เป็นความตั้งใจขึ้นมาโดยจิตเจตนาของตัวของเองมันก็ปลื้มขึ้นมาเองล่ะนา สมาทานศีลไว้ ให้ศีลนั่นน่ะ เป็นเครื่องอบรมสมาธิ เออพิจารณาซะก่อนบัดนี้ พิจารณาในทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคของเจ้าของเองนั่นแหละแล้วก็ให้มันเห็นความ ความเกิดเป็นทุกข์แบบใด ความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์แบบใด ก็แบบว่าร่างกายของคนเฮานั่นล่ะ มันบ่เป็นของตนแบบใด เวลามันไข้มันบ่สบายบังคับได้อยู่บ่ถ้าว่ามันเป็นของเจ้าของนั่น เออเป็นร่างของโลก ร่างกายนี่เป็นภาชนะรองรับความเจ็บปวดทุกชนิด คิดไปให้มันเห็นคักๆมันก็สิพุทโธเองล่ะพุทโธตัวจริงก็สิโผล่ออกมาเองล่ะนะในเจ้าของเองล่ะแต่เก่าก่อนเคยหลง หาแนวมาเลี้ยงมาบำรุงมันไว้ ย่านแต่มันบ่สวยบ่งาม <laughs> เสื้อผ้าอันใดดีๆก็หามาใส่ น้ำหอมอันใดก็หามาทา ทากันความเหม็นความจริงของเจ้าของเองนั่นแหละ มันมีอีหยังล่ะ คิดเข้าไปให้มันเห็น เห็นความจริง กายนี่ แต่เห็นความจริงในกายแล้วก็เห็นความจริงในเวทนาที่เฮาเข้าไปยึดมันสุขกับทุกข์นั่นแหละสิมีหยังอีก แต่ก็สิคอยคืบคลานเข้าไปหาคำว่าจิตเป็นผู้คิดผู้ปรุงผู้แต่งผู้พาเกิดพาตายกับจิตนั่นแหละสิมีหยังอีก แต่คิดไปคิดว่ามันมันเห็นหม่องสิพาเศร้าเกิดเศร้าตายคือดับตัณหาคือความอยากอุปทานคือความยึดของของใด มันก็เห็นธรรม ฝ่ายโลกุตระได้เท่านั้นล่ะนะ เอาล่ะพ่อเมื่อ
สาธุ